ตัดไม้แม่งเลย
ตัดเลยครับพี่ตัดเลยครับพี่ พวกเขากำลังทำลายป่า
เราต้องทำอะไรสักอย่าง มารวมพลังกัน ดิน ไฟ
ลม
น้ำ
หัวใจ
ด้วยการรวมพลังของพวกเธอฉันคือ captain planet โคตรเจ๋งเลย
โคตรเจ๋งเลย
เอาอะไรหนูแพลเน็ตมาแล้วมีปัญหาอะไร พวกเขากำลังตัดไม้ทำลายป่า งั้นฉันว่าพวกมึงควรปลูกเพิ่มสิ ใช่ไหมนี่ โอ้ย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 กลายเป็นต้นไม้เสือ เยี่ยมไปเลย captain planet มาปลูกต้นไม้เพิ่มดีกว่าไหมฮะ
โอเค
ฮ่าฮ่า นี่
ต้นไม้มันดีจริง
อ่ะ
เปลี่ยนพวกเราเป็นใบไม้บ้างสิ
โอ้ย นี่ อ้าววายลูกกู โอ้ย captain planet มนุษย์ต้นไม้ ต้นไม้ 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 ปลูกกัญชาหน้าบ้านสักต้น แล้วก็อ้อยอ้อย captain planet อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยรับไม่ได้
ท่านปวดหัวใจเหลือเกินอะฮืออะฮือ
ทุกคนต้องกลายเป็นต้นไม้ให้หมด
ไม่หยุดนะ
โอ้พระเจ้ารับไม่ได้ หยุดเถอะนะ captain planet ได้โปรด
ทำไมไม่หยุดเขา
หยุดหยุดสักที
ทุกคนเป็นต้นไม้หมดเลย ฉันรู้ว่าต้องทำแบบนี้ ผมปล่อยคุณทำแบบนี้ไม่ได้กัปตัน โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
โอ๊ยกลัวจัง
มีใครอยากเป็นต้นไม้อีกไหม ฮะ มันเหนียวนี่ <laughs> กะแล้วต้องเป็นแบบนี้ ไอ้พวกเด็กข้างไข่เอ้ย ฉันจะไปแล้วนะอย่าเรียกฉันมาอีก ถ้ายังรับความจริงกันไม่ได้ สันติ บ้านพ่อมึงดิ กูไปละ พลังน่ะ เป็นของพวกกระโปงกูไปละ
ร้องไห้
เฮ้ยชาวโลกที่อยู่ทางบ้านน่ะ อย่าลืมปิดก๊อกน้ำหลังจากการใช้งาน และรีไซเคิลพลาสติกด้วย ไม่งั้น กูจะเสกให้มึงกลายเป็นต้นไม้ซะ captain planet ไอ้แม่เย็ด กูพากย์เหี้ยอะไรของกูวันเนี่ย